มีที่อาบน้ำสองแบบเลยนะคะ เป็นอ่างยืนอาบด้วยเนี่ยมองไปโน่นเห็นบาร์ฝรั่งเลยนะคะทุกคนโอ้พอฝนหยุดนะคะ ท้องฟ้าดูสดใสมากเลยค่ะ มีฝรั่งอาบน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ อุ้ยสวย Yeah, beautiful. แล้วนะคะพูแมน
Take the next right, then you will arrive at your destination.
โอ้
There's a swing right back there.
อ๋อ นี่เขามี อ๋อ พูแมน นี่ทางเข้าทางออก โอ้ สวยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ โรงแรมนะคะ
Yeah.
นี่ Superior take your shoe off <laughs> forget <laughs> โอ้ สวยสวยน้องคะ อย่าเพิ่งไป
On the fifty-seventh floor or whatever it was at Carry at that
โหมันโดดเด่นมากเลยนะคะ
bloody Baiyoke Towers. We're staying on the fifty-seventh floor. Just saying this is too high. <laughs>
เนี่ยค่ะทุกคนพูแมนนะคะ เนี่ย เมืองขอนแก่นนะคะ
You'll be able to sit here all night and take pictures out the window.
โอ้ wonderful very very nice Peter
Wonder if the bar's open.
อืม ขอนแก่น ตึกนี้โดดเด่นมาก โรงแรมอะไรเนี่ย ถ่ายมุมสูงนะคะ ชั้นสิบสาม โรงแรมพูแมนค่ะ นี่เห็น ศาลหลักเมือ ง
I'll not do the computer work till this afternoon when I can have a beer and I'll do the work. Ooh.
นี่ค่ะทุกคน ห้องนี้สองพันสอง สองพันสามนะคะ
There's that parking ticket.
มีโต๊ะทำงานด้วย มีกระจก อืม สวยดีค่ะ อืม ห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ ก็จะมี นี่ค่ะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมอ่อนๆ มีที่อาบน้ำสองแบบเลยนะคะ มีแบบเป็นอ่าง แล้วก็เป็นแบบยืนอาบด้วย เนี่ยค่ะ มีโทรศัพท์ Emergency อย่างเงี้ยค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นตู้ด้วยนะคะ นี่มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะคะ ตู้เสื้อผ้าในห้องน้ำเลย ทั้งข้างในข้างนอก เนี่ย อาบน้ำเสร็จก็ เอาเสื้อผ้าออกมาได้เลย <laughs> นะคะ แล้วก็นี่เป็นชุดเสื้อคลุม อืม มีที่แขวน ค่ะทุกคน ชอบเลย หลายอย่างเลยนะ ถังขยะ โอ้ ดูวางกระเป๋า <laughs> เก้าอี้นั่งชมวิวตรงนี้ มองไปโน่นเห็นบาร์ฝรั่งเลยนะคะทุกคน เนี่ยบาร์ฝรั่งละ เนี่ย ตาปีเตอร์ชอบมา มานั่งมองห้องนี้ละ อ่า บาร์นี้ค่ะ ตาปีเตอร์ชอบมานั่งอยู่บาร์นี้ประจำแหละ สองสามบาร์เนี่ย บาร์เราเนี่ยอืม เกิด
No pictures of the lobby yet, anyway.
<laughs> เสียงดนเสียงดนตรีมันชวน <laughs> มันเศร้าจัง Thirteen here โอเค จุยเนี่ยค่ะทุกคน
You wander around, take pictures of us, wander around behind you looking like a kid from hospital.
ทางโน้นก็เป็น reception นะคะ และทางนี้ก็เป็นร้านอาหาร นี่ค่ะ สวยมาก น้ำตกยังไม่มีนะตอนนี้ อ๋อ สวยจังเลยค่ะทุกคน ยันหลังคาเลยสวยยันหลังคา <laughs> อ้าวฝรั่งมาแล้ว ที่จิบกาแฟนะคะ ทานอาหารเช้า ถ้าทานอาหารเช้าเพิ่มไปอีกตั้งเก้าร้อยเลยนะทุกคน พี่ธนัทก็เลยเอาแค่นี้ ค่ะ
สวัสดีครับ Yes, if I for the breakfast is all day, all day dining.
Uh-huh, yeah. I don't know what she's got arranged for breakfast.
อุ้ยสวย เนี่ยแหละค่ะพูแมนนะคะ ทุกคนเราอยู่ชั้นสิบสามอ๋อ
Well, the
อ๋อ sorry
Try bits
<laughs> What มีอะไร อ๋อ อู้ มี มีแขก เนี่ยค่ะทุกคน ไม่ต้องบรรยายเลยนะคะ ให้ดูภาพเอา เนี่ยทางขึ้น ชั้นสอง
Well, not more than the other swimming pool.
อือฮึ You have to ask them where is the swimming pool ห้ามนั่ง
Yeah, sign around.
Yeah.
That's what the signs in the um ritual.
That one the room. It's not swimming pool. ห้องใหญ่มากค่ะทุกคนจัดงานได้สบายเลย อ๋อ เขาคงจะให้บริการเช่าอะค่ะทุกคน โอ้สวยอะ โอเคปีเตอร์ no no not get in.
Nice and warm there.
<laughs>
Cold out there. Yeah, the function rooms, reckon?
Yeah.
Functions or meetings and stuff.
เนี่ย reception อยู่ด้านขวา มือเนี่ยค่ะ
There's some of the things. There should be lots of shops.
อือฮึ
Shops in areas. We're in the wrong area of the hotel.
Yep. เราก็เดินตามฝรั่ง โอเค ชุดวีนับ อุ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ
ตามสบายครับผม
จะไปดู swimming pool อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ตรงทะลุออกไปแล้วเลี้ยวขวาครับทะลุตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
ได้จ้ะ ขอบคุณมาก โน่นไง โอ้ ฝนตก โอ้ มีฝรั่งชั้นสี่นะคะ swimming pool เขาอยู่ชั้นสี่ นู่นเลย เอาแล้วฝรั่งเดินไปนะกลัวลื่นจัง ก็จะมีฝรั่งอาบน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ คน วิวสวยดีค่ะ ชั้นสี่นะคะ เอ๊ะนี่เขาให้ใส่รองเท้าแบบนี้เดินหรือเปล่า โดยปกติเขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าเดินนะเนี่ย ต้องเปลี่ยนรองเท้าอะค่ะ หรือเปล่า ไอ้นี่มันไม่เหมือนสไตล์ไทยเลยนะ มันแบบ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะโหสงสัยคนจะเยอะ เล่นน้ำกันเพลินเลยแหละ ตอนกลางคืนน่าจะสวยอะค่ะทุกคน
Yeah.
กาฟอนี่อ่า reception อะไรต่ออะไร อยู่ตรงนี้หมดเลย นี่เป็นเซตอาหาร สามร้อยห้าสิบ บาท อ๋อ
The second floor was all that shops and that on it.
Yeah, second floor.
That's what you want to do. Go to the second floor, look at all the shops and that.
What shop? เป็นห้องเป็นห้องที่มีคนหน้าถ่าย เสียงเพลงก็สุดยอดเลยนะ มันไม่สไตล์ไทยอ่ะ มัน แต่มันก็โอเคอยู่ ดนตรี <laughs> คือเงียบ วิวสวยมาก แล้วค่อยดูตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะทุกคน วิวสวยจริงๆ วิวเมืองขอนแก่นนะคะ โฟกัสจากโรงแรมพูแมนค่ะ อันนี้ตึกอะไรไม่รู้นะ โอ้โห สูงโดดเด่นมาก แต่ตึกนี้ก็เป็นโรงแรมขอนแก่นนะคะ ส่วนด้านซ้ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นโรงแรมอะไรก็ไม่รู้อีกกันเลยค่ะทุกคน แต่ที่จำได้นั่นก็คืออันนี้ค่ะ เป็น อ่า อืม เป็นศาลหลักเมืองนะคะ ส่วนนู้นนะคะ ที่เห็นโน่นน่ะ ก็เซ็นทรัลค่ะ นี่เซ็นทรัลนะคะ น่าจะเป็นทางรถไฟอุดรนะคะ ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าไหนอะ สถานีรถไฟ อ๋อ เขาจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ฝนตกวิวก็ยังสวยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อืม โห มองไม่เห็นอะไรเลย แต่วิวสวยมากค่ะ เฮ้ย พอฝนหยุดนะคะ ท้องฟ้าดูสดใสมากเลยค่ะ อาดวิว มุมสูงขอนแก่นนะคะทุกคน นี่ขนาดชั้นสิบสามนะเนี่ย เฮ้ย สวยสวยสวย เห็นทางรถไฟด้วย โน่นนะคะ ทางรถไฟ ห้องที่เป็นห้องที่ เก็บเสียงดีมากๆเลยนะคะทุกคน ดูตาปีเตอร์ไปถึงไหนแล้ว สงสัยถึงถึงบาร์แล้วมั้ง ตาปีเตอร์นะคะ เห็นแวบๆเดินเข้าบาร์ไปเมื่อกี้นี่ละ ตึกอะไรนะคะ